ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะโฉมปี 2012 นะครับคันนี้มาจากอ่างทองสอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงลูกค้า
แก๊สมีปัญหาใช้ไม่ได้ครับขึ้นไฟสีส้มอย่างเดียว
อืม
แล้วก็
อืม
พอตัดมาเป็นแก๊สมันอืดมาก
อืม
วิ่งแทบไม่ได้เลยไปเข้าศูนย์ศูนย์บอกกล่องเสีย
ครับ
จะชาร์จผม20,000
ครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนกล่องแล้วแก้ไขอาการล้างหัวฉีดแล้วเป็นไงบ้างมาใช้งาน
กลับมาปกติเลยครับ
ตอนนี้ใช้แก๊สได้นิ่มๆแล้วนะเหยียบเป็นไงบ้างวิ่ง
แก๊ส ใช้แก๊สได้ เหยียบดีเลยครับ
ทดลอง
ไม่ต่างจากน้ำมัน
เทียบกับก่อนหน้านี้เป็นไง
โอเคเลยครับ happy
happy นะตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าคันนี้มาจาก
<laughs>
อ่างทองเข้ามาแก้ไขอาการ เปลี่ยนกล่องมือสองมาเรียบร้อยก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับคันนี้เป็น Honda City จากอ่างทองนะ อาการรถมีอาการสั่นนะ ลูกค้าเข้าศูนย์แจ้งว่ากล่อง ECU เสียกับหม้อต้มเสีย เราเช็คโปรแกรมกันละ เราเช็คโปรแกรมกันหน่อย เช็คดูก่อนว่ามี error หรือเปล่านะตอนนี้เข้ามาดูแล้ว error ไม่มี นะครับ error ไม่มีเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกล่องตามที่ศูนย์บอกว่าจะเป็นที่กล่องหรือเป็นที่หัวฉีดครับ โอเคเดี๋ยวเราขอเวลาหยุดเครื่องเปลี่ยนกล่องกันนิดนึง นี่เราเปลี่ยนกล่องเข้าไปแล้วนะนี่กล่องเก่า นี่ตัวนี้เป็นกล่องเก่านะครับเนี่ยกล่องเก่าของเขา เราเปลี่ยนออกไปแล้วก็จะเป็นรหัสนี้นะ นี่นะ Honda City CNG ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาล้างหัวฉีดนะครับเป็นของ Honda City จากอ่างทองนะครับคันนี้มากับอาการ ใช้แก๊สเครื่องสะดุดนะ แต่จากการตรวจเช็คเราพบว่าเป็นที่ กล่องแก๊สเสียนะกล่องแก๊สเสียตอนนี้เปลี่ยนกล่องแก๊สแล้ว เครื่องนิ่งแล้วนะฮะ แต่ว่า คันนี้ก็ใช้แก๊สมานานลูกค้า แนะนำให้ลูกค้าล้างหัวฉีดแก๊สก็เดี๋ยวจะล้างหัวฉีดแก๊สกันนะครับเริ่มล้างน้ำที่หนึ่ง ครับตอนนี้เราก็เริ่มล้างหัวฉีดแก๊สกันแล้วนะครับด้วยระบบ flushing นะใช้น้ำยาล้างหัวฉีดโดยเฉพาะล้างภายในให้สะอาด เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำที่2ต่อนะตอนนี้ก็เป็นการล้างน้ำที่1ไม่มีหัวรั่วหัวหยดนะ แต่ละหัวก็ทำงานได้ดี โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำที่2ต่อครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2แล้วนะครับน้ำที่2ก็ใสสะอาดขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำที่1กันก่อน นะน้ำที่1ก็จะออกมาดำๆนะมีผงตะกอนอยู่บ้างนะ คันนี้ก็ถือว่า ไม่สกปรกมากนะผงตะกอนก็มีแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะล้างกันต่ออีก2รอบนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวฉีดโดยเฉพาะชุดนี้นะรอบละ150ครั้งเป็น300ครั้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเข้ากับตัวรถนะครับ เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามา test รั่วกันนะ ตอนนี้เครื่องรถก็สามารถ ใช้งานได้แล้วเครื่องนิ่งแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ โอเคเช็คแล้วไม่มีรั่วครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันครับ